สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศ จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวนงลักษณ์แก้วเทวาค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้ ลมตะวันออกพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก แล้วก็บริเวณทะเลอันดามัน ส่งผลให้ลักษณะอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกในวันนี้ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง แล้วก็จังหวัดสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดของวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาค่ะ สำหรับคลื่นทะเลบริเวณทะเลอันดามัน ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ จบการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกในวันนี้ ท่านสามารถสอบถามลักษณะอากาศเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พบกันในไม่ต่อเช้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน